สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปพบกับแพลตฟอร์มนะครับอีกหนึ่งแพลตฟอร์มในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำหรับเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนนะครับรวมถึงในอนาคตอาจจะเป็นการพลิกโฉมในเรื่องของรูปแบบการเลี้ยงสัตว์น้ำไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับผมแล้ววันนี้ผมอยู่ที่ บริษัท Pharma Fact Plan นะครับจำกัดนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ ใช้ในส่วนของตัวแพลตฟอร์มนี้ในการที่ เป็นตัวอย่างนำร่องในการที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบปิดนะครับผมเดี๋ยวข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ก็คือเราจะมาตามข้อมูลในเรื่องของ การเปลี่ยนผ่านในเรื่องของการไม่ใช่การเปลี่ยนผ่านสิพูดถึง Aquaculture Transformation เขาเรียกว่าการพลิกโฉมในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไปอีกรูปแบบหนึ่งจากที่เราเคยเป็นอยู่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณเสริมศักดิ์นะครับพุ้ยมอมก็จากที่งานไทยอควาเราได้คุยกันแล้ว
ครับ
เป็น CEO ของ ADEQNIC สวัสดีครับคุณเสริมศักดิ์ขออนุญาตเรียกคุณกรณ์นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับ
ครับผมก็จากที่คุณกรณ์ไป present
เป็นวิทยากรในงาน
ไป present
นะฮะ
ครับผมตอนนี้คือเห็นในเรื่องของตัวมันเป็นแพลตฟอร์มแต่คราวนี้เรื่องของการที่ว่าเราจะ
ครับ
get idea หรือว่าแชร์ไอเดียให้กับคนที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เข้าใจว่าในส่วนของตัว ADEQNIC มันช่วยในเรื่องของ
อือฮึ
การเพิ่ม productivity ยังไงหรือ
อืม
มันจะเป็นแนวทางในการเขาเรียกว่า transform วงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในอนาคตยังไงบ้างคุณกรณ์แนะนำตัวก่อนก็ได้นิดนึง
คุณ คุณอุ้ยใช้คำว่า transform สวัสดีอีกรอบนะครับ ผม เสริมศักดิ์คุยมอมนะครับ เป็น CEO บริษัท ADEQNIC Engineering Solution ชื่อเรียกยากเนาะ
ครับ
ADEQNIC ก็เป็นชื่อผลิตภัณฑ์ในแพลตฟอร์มเราด้วย ตัวผมเองเนี่ยเป็นวิศวกร
อ่า
ทำธุรกิจด้านอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ System Integrator ก็คือเรา support โรงงานอุตสาหกรรมอยู่แล้ว เรามีโน้ตฮาวการเขียนโปรแกรมในการทำออกแบบฮาร์ดแวร์เครื่องจักรกลอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน ย้อนไป 6 ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงโควิดด้วยเราซุ่มพัฒนาตัว Product ตัวหนึ่งที่จะเป็น
อืม
คิดว่าจะ transform หรือว่าจะทำให้มันเกิดอะไรที่อย่างเปลี่ยนแปลงในวงการเกษตรด้วย มันก็คือวิธีการทำงานที่เรียกว่า Digital Transform
อืม
คำ keyword ตัวนี้มีคนพูดบ่อยเนาะ
ครับ
ทำอะไรก็ได้ที่เป็นอนาล็อกแล้วให้มันเป็นดิจิตอล
อ่า
มันก็จะง่ายต่อการจัดเก็บ เอามาวิเคราะห์ แล้วสิ่งที่ว่านี้มันก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรที่สูงมากมันใช้เทคโนโลยีสื่อสารที่เรามีกันทุกวันนี้แหละไม่ว่าจะเป็น
ครับ เพราะ
มือถือ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต
ครับ
นี่คือสิ่งที่เป็น infrastructure ที่จะเอามาใช้ปฏิวัติวงการเกษตรหรือว่าประมง
ครับผมว่าตรงนี้ในเรื่องของการที่ว่าเราจะเหมือนกับ backup ข้อมูลในรูปแบบของ cloud อย่างที่คุณกรณ์บอกทุกวันนี้ทุกคนน่าจะมีความคุ้นชินกันในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าเราเข้าสู่เรื่องของตัวสังคมที่แบบว่า โซเชียลแพลตฟอร์มเต็มรูปแบบแล้วการไหลเวียนของข้อมูลทั้งโลกเราสามารถที่จะเช็คเรื่องของตัว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เหตุการณ์หรือว่าเช็คเรื่องของข้อมูลในสถานที่หนึ่งได้อย่าง real time
ใช่
แล้วตรงนี้ทำไมคุณกรณ์ถึงมองเห็นว่าเฮ้ยทำไมเราเอามาทำจับกับธุรกิจเกษตร
มันจะเป็นช่วยเขาเรียกว่าเพิ่ม productivity
อืม
แล้วก็เพิ่ม yield ภาษา yield เนี่ยผมใช้คำว่ามันคือ ผลผลิตที่มันมีประสิทธิภาพขึ้น
มากขึ้นอืม
แต่จริงแล้วในวันงานน่ะผมก็อยากจะถ่ายทอดสิ่ง keyword ที่มันง่ายๆมากกว่านั้นก็คือมันคือการจดบันทึกก่อน
อ่า
basic แรกเลยนะคุณทำอะไรเนี่ยคุณต้องจดบันทึกก่อน
ครับ
มันแล้วการบันทึกคุณเนี่ยโอเคแหละปัจจุบันเกษตรกรท่านก็ทุกท่านก็มีการบันทึกด้วยสมุดบันทึกอยู่แล้วใน format ของกรมประมงเองก็มีเล่มให้บันทึก
เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องอย่างน้อยคือทางเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยกรมประมงก็ต้องทำในเรื่องของตัวมาตรฐาน
จด
GAP ทุกคนก็ต้องจดบันทึกอยู่ละเป็นพื้นฐาน
จดบันทึกใช่
ได้เราได้เหมือนกับได้การ ฝึกหรือว่าคุ้นเคยกับทางจดบันทึกละ
อย่างคือตอนท่านก็ได้ยินอย่างเราเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเราก็จะมี ตัวเลขตัวชี้วัดเราอยู่ก็คือ FCR
อืม
ADG พวกเนี้ยมันก็เกิดจากการมาคำนวณว่าใช้อาหารเท่าไหร่นี่เนาะ
ครับ
อันนี้ basic พื้นฐานของเกษตรกรใช้อยู่แล้วในการจดบันทึกแต่ทีนี้ถ้าเราจะให้มันเป็นอะไรที่เชิงลึกขึ้นแล้วก็มีข้อมูลแบบละเอียดขึ้นมาวิเคราะห์ถึงขนาดว่าถ้าเราเลี้ยงใช้จุลินทรีย์หรือซื้ออาหารประเภทนี้ยี่ห้อนี้มันดีไม่ดีไหมเราเอา Data พวกนี้ไปวิเคราะห์ละเอียดได้มากขึ้นได้ไหม
อืม
ซึ่งเราอาจจะลดต้นทุนอะไรบางอย่างได้ลดช่วงเวลาการให้อาหารถ้าอุณหภูมิร้อนไม่ต้องบอกลูกน้องไปให้อาหารได้ไหม มันจาก basic ด้วยนะมันมาจากการบันทึกนะยังไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่มันไฮเทคเป็นพวก IoT ยังไม่ขนาดนั้น มันหมายความว่าอะไรคุณแค่เปลี่ยนวิธีการทำงานแต่คุณไม่ได้เพิ่มต้นทุนอะไรที่เป็นอุปกรณ์พิเศษเข้าไปเลย นี่คือพื้นฐานผมนะจดก่อน
จดก่อน
จดแล้วทำแทนที่จะเป็นอนาล็อกหรือเป็นสมุด
เป็นแมนนวลจากเมื่อก่อน
คุณก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรมือถือเนี่ย ทุกคนมี
ครับ อืม
อินเทอร์เน็ตทุกคนมีนะครับผมเชื่อว่าแม้กระทั่งคนงานของเราเองเนี่ย ที่เล่น LINE เล่น Facebook เนี่ยก็ใช้แอปบนมือถือได้ นี่แหละคืออันแรกที่ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะ ลองเอาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเนี่ยมาพัฒนาวงการเกษตรบ้านเราด้วย วิธี basic ก่อนไหม คือการจดบันทึก
ครับ
เนี่ยครับใน keyword ที่วันงานวันนั้นที่ผมนำเสนอแล้วก็ได้เจอคุณอุ้ย
ครับหลังจากนั้นพอเราได้รับเนี่ยเราเห็นมองเห็นโจทย์ตรงนี้ละเราก็ได้พัฒนาเรื่องของตัวแพลตฟอร์ม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แพลตฟอร์มเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าเราทำขึ้นมาเราไม่ทดลองใช้นะที่จริงบริษัทเราเนี่ยมีสาขาที่สกลนครเราทดลองเลี้ยงประเภทการเลี้ยงปลานิลที่เป็นระบบเลี้ยงแบบ biofloc ด้วย
ครับ
เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะพาคุณอุ้ยไปดูที่สกลนะเพราะว่าตอนนี้ปลาเราก็มีการเลี้ยงแบบพิเศษตรงที่ว่าเราก็เอาให้มัน
ได้เลย ครับ
เขาเรียกอะไรปลอดพยาธิมันสะอาดขึ้นแล้วสร้างมูลค่าตรงนี้อัปเกรดจากปลานิลธรรมดา
อืม
ให้เป็นปลาที่มันมีมูลค่าสูงด้วยได้ด้วยตรงนี้ได้ครับด้วยวิธีการเลี้ยงแล้ว
ครับ น่าสนใจ
ก็ใช้เทคโนโลยี มาช่วย
ครับ
เกือบมูลค่าทางการเกษตรขึ้น
โอเคมาในส่วนของตัว ADEQNIC Platform บ้างคุณบอล
อ่า
คราวนี้ผมขอเจาะเลยว่าเรื่องของตัวในส่วนเนี้ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้าง
อืม อ๋อ
ทำอะไรยังไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังทีละ step นิดนึงถ้าผมไม่เข้าใจผมอาจจะขอทวนคุณทอน
ใช่ใช่ได้ก็คำว่าแพลตฟอร์มก่อนแพลตฟอร์มมันก็คือ รูปแบบโปรแกรมที่คุณสามารถนำไปใช้แล้ว ใช้ซ้ำด้วย concept ของคุณต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มนะ
อืม
มันเหมือนกับผมอธิบายง่ายๆคือผมมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เป็นฟอร์มให้คุณอ่ะและคุณทำตามกระดาษฟอร์มตัวเนี้ย
อืม
ซ้ำได้เขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม
ถ้าผมเปรียบเทียบ
รูปแบบ
ง่ายๆเหมือนกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเปล่าๆเราเอามาลง Windows
อ่า
หรือโทรศัพท์
แต่ Windows ยังเป็นแค่ OS นะ
อันนี้เราทำ
ยังไม่มีโปรแกรม
OS ด้วยถูกไหมฮะ เหมือนกับว่าเรา
เอางี้ Line Facebook นั่นแหละ
อ่าอ่า
Line Facebook คือแพลตฟอร์ม
ครับ
Facebook คือการทำเว็บของคุณเองเพื่อนำเสนอให้ชาวบ้านมากดไลค์คุณกดแชร์คุณโน่นนั่นนี่คือเขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม
ครับ อ่า
ADEQNIC แพลตฟอร์มก็ concept เดียวกัน
ครับ
ตอนนี้เป็นเว็บแอปพลิเคชันยังไม่ใช่ mobile app เป็นแค่เว็บตัวหนึ่งคุณวิธีใช้งานคือคุณแค่สมัครเข้าไป
ครับ
คุณก็ใช้งานได้แล้ว
ครับ
ในตัวนั้นจะมีโมดูลที่เรียกว่าประมงที่คุณจะเลี้ยงปลา
เลี้ยงสัตว์น้ำ
เลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็จะเลี้ยงกุ้ง ปัจจุบัน มีพืชด้วย
อืม
แล้วก็จะมีโปรแกรมบัญชีเล็กๆให้คุณอยู่ด้วยมันจะเป็นโมดูลแล้วทำให้คุณเนี่ยทำงานเป็นลักษณะมี
ครับ
pattern ขึ้นทำซ้ำได้ง่ายแล้วทำเหมือนคนอื่นได้ ลักษณะนั้นเขาเรียกแพลตฟอร์ม
อืม
ซึ่งก็มีแล้วพิเศษกว่านั้นคือพอมันแค่บันทึกหรือว่า จดบันทึกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเซ็นเซอร์ด้วย อย่างถ้าคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยก็จะมีพวก DO เซนเซอร์ pH เซนเซอร์นะครับ เข้าไปในแพลตฟอร์มด้วยแล้วก็จะเห็นค่าต่างๆของออกซิเจนละลายในน้ำ pH ในบ่อเราได้ด้วยครับ
ครับ
มัน advance ขึ้นมาอีกระดับจากจดบันทึกแต่ก็มีฮาร์ดแวร์ด้วย พอเข้าใจไหมตรงนี้
พอเข้าใจหมายถึงว่าอย่างเดิมเนี่ยคุณก็ต้องใช้เรื่องของตัวไอตัวอุปกรณ์วัดเรื่องของออกซิเจนอยู่แล้ว
อ่า
หรือว่าคุณวัดคุณภาพน้ำคุณก็มีการจดบันทึกในแต่ละรอบวันว่าความเปลี่ยนแปลง
เขาเรียก test kit เนาะเรียกว่า test kit
test kit อ่ะอันนั้นคือแบบแล้วเราก็จดลงในสมุดเหมือนเดิมแต่คราวนี้เราเปลี่ยนในเรื่องของตัวจากสมุดเป
อ่า มือถือ็
นมือถือ
อ่า
โดยผ่านแพลตฟอร์มของ ADEQNIC
ใช่
ครับ
มันข้อดีมันคืออะไรมันก็จะหนึ่งคุณจัดเก็บเป็นระบบระเบียบ
อ่า
แล้วคุณก็สามารถสืบค้นออกมาได้ง่าย
ครับ
แล้วมันเอาข้อมูลตรงนั้นไปพอดกราฟให้คุณเห็นความสัมพันธ์มันด้วย
เดี๋ยวผมเอาทีละประเด็น
อ่า
สมมุติว่าจดข้อมูลไปเป็นระบบระเบียบและสืบค้นได้ง่าย
อ่า
อันนี้คือเรื่องของตัวการใช้เรื่องของ Data Analysis การวิเคราะห์ข้อมูล
อ่ะ
สมมุติว่าเรามีการจดบันทึกข้อมูลการเลี้ยงกุ้ง
อืม
ในของ crop นี้ crop นี้ crop นี้ในแต่ละปี แล้วเอามาดูย้อนหลัง
ครับ
เราจะต้องบางทีเราหาไอ้สมุดจดบันทึกอันนี้ของกูอยู่ไหนวะ
อ่า อันปัญหา
แล้วเราเอามากางดูเราเห็นตารางในหนังสือเยอะเราบางทีเรามึนนะ
อ่า
แต่อันนี้คือเราสามารถจะเอามาดูเป็นพล็อตออกมาเป็นกราฟเป็นเขาเรียกว่าเป็น curve เป็นแนวโน้มอย่างนี้ป่ะครับคุณกรณ์ที่ผมเข้าใจ
ใช่ ใช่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 มันเป็นหลักการเอา
มันจะง่ายกว่า
คุณอาจจะไม่ต้องเป็นนักวิเคราะห์อะไรก็ได้คุณแค่เห็นว่าอันเนี้ยมันลดมันต่ำแล้วมันเป็นสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
มันก็ง่ายแพลตฟอร์มมันสามารถทำได้เลย
อืม
โหลดมาปุ๊บเห็นปุ๊บเลยว่าปีที่แล้วช่วงเดือน เมษา ร้อนจัดทำไมค่านี้ขึ้นเพิ่มอาหารทำไมมันกินน้อย
อ่า
เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของมัน
monitoring ตัวเองได้ว่าในการเลี้ยงที่ผ่านมาของเรามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีช่องโหว่ขนาดไหน
หลอดที่แล้วสมมติ ใช่ใช่ใช่
เอ้ยตรงนี้มันเกิดอะไรเรา leak อะไรไปวะ
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ข้อมูลตรงนั้นอยู่ในคลาวด์แล้วก็อยู่ในระบบแพลตฟอร์มหมดเลยแล้วเราเรียงดูย้อนหลังได้ทุกๆหลอด
อืม
มันก็จะช่วยประสิทธิภาพตรงนั้นครับ
ครับเอาหลักยกตัวอย่างคร่าวๆว่าของพารามิเตอร์ที่สำคัญสำคัญในของ ADEQNIC มีอะไรบ้างคุณกรณ์ที่เราสามารถใส่ได้แล้วมันก็เหมือนกับแปลผลออกมาให้เราเห็นแบบใช้
อืม
Data Analysis ได้
ที่จริงแทบจะ cover หมดแล้ว
cover หมดแล้ว
เพราะว่าเราศึกษาวิธีตั้งแต่เรื่องของปลาแล้วก็กุ้ง test kit ทุกอย่างที่มีอยู่ในการวัดที่วัดได้คุณก็บันทึกอยู่ในแพลตฟอร์มได้หมดเลย
อืม ณปัจจุบันที่เรามีอยู่
ได้หมดครับได้ทุกตัวถ้าคุณจะวัดอะไรสมมติว่า basic เนาะก็คือ DO สมมติว่าคุณไม่มีเซ็นเซอร์คุณก็วัดน้ำยาแล้วคุณก็จด
อ่า
ทุกตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนบ่ายคุณก็จดมันก็จะบันทึกให้คุณไปเรื่อยๆแล้วคุณจะไปดูความสัมพันธ์กับpH
อืม
ก็คุณก็จดอยู่แล้วมันได้หมดทุกพารามิเตอร์
อืม
คือ basic เลยนะคือคุณวัดปกติคุณนะคุณก็จดแต่ก็อยู่ในมือถือแต่ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะ
ครับ
ให้มันเป็น real time เงี้ย real time ก็คืออยากดูว่าแพลงก์ตอนมันบูมตอนไหนคุณก็เอา DO sensor ที่เป็น IoT เนาะตอนนี้ทุกคนรู้จักเทคโนโลยีเซนเซอร์ IoT อยู่แล้ว
ครับ
ก็สามารถต่อเข้ากับแพลตฟอร์มได้ด้วย
อื มก็คือเราสามารถที่จะ plug in เข้ากับแพลตฟอร์มนี้เลย
ใช่ตัว Product ปัจจุบันเราก็ทำ IoT sensor เข้าไปในแพลตฟอร์มได้ด้วย
อืม
สั่งปิดเปิดตัวแขนตีน้ำก็ได้
อันนั้นก็คือเรื่องของตัวการสั่งการอุปกรณ์เป็น automate
Automation เลยครับ
ตรงในส่วนนี้
อันอัปเกรดได้ขนาดด้วยแต่ basic เลยถ้าคุณไม่มีทุนที่จะทำพวกนั้น
ครับ
คุณก็เอาวิธีทำงานปกติของคุณละที่คุณจดด้วย test kit ของคุณอ่ะ
อ่า
เอามาบันทึกในแพลตฟอร์มเราได้
ครับ
แล้วก็ใช้ความเป็น วิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าเออมันสัมพันธ์อะไรได้
ซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะเพิ่ม productivity เรื่องของการเลี้ยงการจัดการได้ดีขึ้นวางแผนเพราะทุกอย่างคือมันโชว์ออกมาให้เห็นว่าคุณ จุดแข็งคุณหรือจุดอ่อนคุณในการเลี้ยงในแต่ละครอบให้อาหารช่วงนี้แม่งเยอะเกินไปค่าคุณภาพน้ำมีการเปลี่ยนแปลงเราต้องมีการปรับลดและอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ผมมี AI เล็กๆ predict การให้อาหารด้วยนะ
อ่า
เพราะว่า ผมเห็น pain อย่างหนึ่งก็คือการให้อาหารบางทีเนี่ย เขาให้โดยที่แบบไม่ได้ดูความสัมพันธ์อย่างอื่นอย่างช่วงนี้อุณหภูมิสูง บางท่านอาจจะมีบางฟาร์มอาจจะมีเคล็ดลับของเขาอยู่แล้วแต่ถ้ากรณีเกษตรกรมาใหม่ล่ะ
ครับ
ไม่รู้เนี่ยแพลตฟอร์มผมสามารถไกด์ได้ว่าเอ้ยให้อาหาร
อืม
step อายุกุ้งเท่านี้เท่านี้ควรจะให้อาหารกี่กิโลต่อแสนตัวอะไร
หมายความว่าคนที่ใช้แพลตฟอร์มในการเลี้ยงสัตว์น้ำในอนาคตหรือนับจากนี้เนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเกษตรกรที่มีประสบการณ์ก็ได้อาจจะเป็น
ใช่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 
แบบว่าพวก
หน้าใหม่หน้าใหม่
newcomer เข้ามาเอ้ยเขาเห็นว่ามาจาก
เออ
business อื่นเฮ้ยเห็นว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
เทรนด์ธุรกิจสัตว์น้ำเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่มีอนาคต
ใช่
ในเขาเรียกว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเรื่องของมีความสำคัญมากขึ้นเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาเริ่มได้โดยที่
อ่า ใช่ ใช่
เรามีเขาเรียกว่าเรามีเข็มทิศให้ละว่าชี้ไปทางนี้โดยการที่เราใช้เรื่องของตัวแนวโน้มของจังแพลตฟอร์มของเราชี้ว่าเออคุณเดินไปทางนี้นะ
ใช่ ใช่ ฟอร์ม อืม คุณสมบัตินั้นนะครับมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เรียกว่าแชร์
อืม
ในแพลตฟอร์มผมสามารถแชร์ระดับข้อมูลหรือประสบการณ์ ในการเลี้ยงนะให้คนอื่นได้เป็นแบบคุณไปเรียนรู้เองเงี้ย
อ่าไม่คล้ายๆ Machine Learning อะฮะมันคล้ายๆกันในเรื่องของการทำงานกับ AI ที่แบบว่า
Machine Learning มันคือ เราพยายามบอกให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามเราแต่อันนี้คือพื้นฐานไม่ยังไม่ถึงขนาด
อ่า
AI หรอกเวลาเราเลี้ยงอะไรขอบอะไรสำเร็จเนี่ย พอดีเพื่อนเราก็อยากเลี้ยงตามเราแทนที่เราจะโทรบอกมันทุกวันทุกเช้า
มึงก็มาดูเลยตรงนี้
ดูในนี้เลยมึงดูตามประวัติกูเลี้ยงกูเลยทำอะไรบ้าง
มึงเข้ามาดูเลยว่าเรา performance เราอยู่ตรงนี้
คุณก็แชร์ไปให้เขาเขาก็จะเห็นประวัติการเลี้ยง
อืม
ความเป็น insight ความข้อมูลหรือว่าการถ่ายทอดที่ถูกต้องมันก็จะเกิดขึ้นเกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้องบนข้อมูลเดียวกัน
ความสำเร็จที่ทำซ้ำได้
ใช่
ตรงนี้ใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นมันเป็นเหมือนกับเป็นแบบ
ใช่ใช่
benchmark ของเราว่าเนี่ยเราเดินทางเนี้ยก้าวเนี้ยถูกละแล้วเราเดินต่อ
แล้วมันดีอีกอย่างหนึ่งคือพอเราแชร์ถ้าคนอื่นสามารถคอมเมนต์เราได้และเอาข้อมูลเรา มาวิเคราะห์ช่วยเราก็พัฒนากับเขาด้วยนะ
อืม
โอเคละบางธุรกิจคุณอาจจะเป็นความลับเรื่องของสูตรการเลี้ยงอันว่ากันไปแต่ถ้าวันหนึ่งคุณอยากให้พัฒนาร่วมกันเนี่ย
ครับ ครับ
บนพื้นฐานข้อมูลเดียวกันเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ
ครับ
มันก็จะเกิดการ เกษตรกรหน้าใหม่ถ้าคนหนึงไม่เป็นแต่คนหนึงเป็นเซียนอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยคุณเลี้ยงตามผมเนี่ย สมัยก่อนต้องไปนั่งอบรมแล้วก็ไปนั่ง
อ่ากว่าจะจับทางกันกว่าจะอะไรกันได้
สอน ทำกันได้ไม่ได้ แต่พวกวันนี้เรามีเทคโนโลยีแพลตฟอร์มตรงนี้ช่วยเกษตรกรก๊อปปี้กัน เรียกว่า copy ก็อาจจะเรียนรู้ดีกว่า
เรียนรู้กันดีกว่า
copy มันอาจจะดูยาก
เรียนรู้กันดีกว่า
ถ่ายทอดกัน สมมติ เกษตรกรเซียนรุ่นเก่าเขาอยากถ่ายทอดให้เกษตรกรหน้าใหม่ทำเขาก็ทำตาม ยิ่งทุกวันนี้ เกษตรกรหน้าใหม่ชอบใช้อะไรแอปบนมือถือใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยทำงานง่ายขึ้นด้วย
แอปพลิเคชัน ผมจะถามต่อไปเลยคำถามต่อไปว่า
อ่า
เรื่องของตัว UI เนี่ยมันน่าใช้ไหมหรือใช้ยากไหมเพราะว่าคนรุ่นใหม่อย่างที่บอกคือความยากง่ายของไอ้เขาเรียกนะเอ้ย UI มันต้องน่าใช้แล้วก็แบบเท่าใช่ไหม
ทุกแอป ทุกแอปทุกแอปทุกแอปวัดกันที่ UX UI User Experience
อ่าคุณกรณ์เข้าใจเพราะว่าบางทีผมก็ใช้แอปธนาคารบางธนาคารอะเนาะมันก็ดูแบบว่า
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
conservative หน่อยๆมันก็โอ้โหแม่งไม่น่าใช้เลยว่ะแต่มีอีกธนาคารหนึ่งเอ้ยน่าใช้ใช้ง่าย
มันเป็นงาน art งานศิลป์ของการทำเทคโนโลยี
นะอย่างเงี้ยไอ้ตอนนี้ ADEQNIC แพลตฟอร์มน่าใช้ไหมอ่ะ
ผมง่ายคือ developer หรือนักพัฒนาทุกคนเนี่ยเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
โอเค
คุณทุกครั้งที่เราดีไซน์เนี่ยเราจะมานั่งคุยกันแล้วว่า โทนเนี้ยคือโทนสีส้มนะบริษัทโชคดีกลายเป็นคล้ายๆกับของ AQUABIZ ด้วย
<laughs> อันนี้เป็นความบังเอิญไม่ได้เตรียมกันนะ
ตอนก่อนหน้านี้ก็ประมาณพรรคการเมืองด้วยสีส้มหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นธีมของสี
อ่า
คนอีสาน
ครับ
เขาเรียกว่าสีดินลูกรัง
อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ย
สีดินลูกรัง
ครับ
สีส้มมันคือสีดินลูกรัง สีดินลูกรังออกแดงๆออกส้มๆเราก็เลยบอกว่าไอ้แพลตฟอร์มต้องสีส้ม
อ่า
ออกส้มเลยนะแล้วก็พอเราออกแบบปุ๊บเนี่ย ไอคอนอย่าเยอะ
อืม
มีความหมายอันเดียวแล้วก็ให้ดูเหมือนวัยรุ่น
ครับ
ใช้มันก็เลยเกิดคอนเซปต์ที่คุณคุยไปเห็นก็มันน่าใช้ไหมอย่างน้อยก็ดึงวัยรุ่นวะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรอกผมรู้แล้วแหละว่าผมเห็นหน้าตาของตัวแพลตฟอร์มแล้วเพียงแต่ว่าผมถามชี้นำเฉยๆว่าเฮ้ยมันน่าใช้บอกเพราะว่าแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ก็คือวัดกันเรื่องความซับซ้อนความซับซ้อนและความน่าใช้ความใช้ง่ายของตัวแพลตตัว
ความใช้ง่าย
UX UI เป็นมิตรกับผู้ใช้ขนาดไหน
มันต้อง แอปที่ ใช้แล้วคุณ ไม่ต้องอ่านคู่มือ
อ่า
นะ
อ่า
เขาเรียกว่า user experience จับ
ทุกอย่างมันมีบอกหมดใน
ปึ๊บปึ๊บคุณ
instruction ในนี้ว่าคุณจะไปเมนูไหนอะไรต่างๆก็ไปได้หมดเลย
คุณต้องไปได้ ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้ผมถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าในส่วนของ การทำตัวเนี้ยครับผมตัวของอย่างยกตัวอย่าง ADEQNIC
อืม
เรื่องของการที่มันจะ transformation การเขาเรียกพลิกรูปโฉมเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรือการบริษัทน้ำเนี่ยมันจะเหมือนกับที่ผมเคยเห็นภาพไหมเหมือนประมาณว่าในประเทศอื่นอย่างเช่น
อืม
อย่างประเทศจีนเนี่ยที่เขามีทำเกษตรกรรมหรือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพาะเลี้ยงสัตว์โดย monitoring กันอยู่ในเนี่ยอยู่ใน war room อยู่
อืม
ในออฟฟิศทำงาน
ครับ
โดยที่ทุกข้อมูลทุกอย่างถูก transmit มาที่หน้าจอมอนิเตอร์แล้วเขาจะดูเรื่องของตัวพารามิเตอร์ที่มันเกิดขึ้นได้เลยว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่
อืม อืม แดชบอร์ดนะเขาเรียก
pH เท่าไหร่ dashboard
อ่า อ่าฮะ มันจะเปลี่ยนยังไงใช่ไหมที่จริงความเป้าหมายสูงสุดคือความว่า
ใช่ประมาณนั้นหรือเปล่า
Impact นะใช้ภาษาอังกฤษนิดนึง Impact กับเปิดผลกระทบไงกับวงการประมงหรือว่าเกษตรบ้านเรา
Impact
นั่นคือเป้าเราเลย
อืม
แต่เราด้วยความเราก็เป็นกลุ่มคนเล็กๆคนหนึ่งที่มี passion ด้านนั้น
ครับ
เราก็จะสร้างเครื่องมือตรงนี้ให้ดีที่สุดและให้เกษตรกรเอาไปใช้ให้มากที่สุดอย่างน้อยก็เป็นการพัฒนาจากคนไทยที่รู้เรื่องของเกษตรแบบสไตล์ไทยๆเอาไปใช้
ครับ ฮะ
ตรงนี้สำคัญมากถ้ามีคนใช้เยอะมันก็จะพัฒนาเยอะ
อืม
แล้วเราก็ในระหว่างที่เราเป็นนักพัฒนา แล้วเป็นเกษตรกรด้วยเราก็มีความภูมิใจ
อ่า
อยากจะให้ตรงนี้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ให้เกษตรกรเนี่ยข้ามหรือเปลี่ยน ปฏิวัติการทำงาน
ปฏิวัติไปเลยทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ตัวนี้สำคัญมาก productivity หรือว่า yield ที่ว่าผลผลิตเนี่ยเป็นจุดแข่งขันในด้านเกษตรทุกวันนี้
แต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนถึงขั้นนั้นอย่างน้อยเราได้เห็นเขาเรียกว่าอะไร pain point ของเราว่าสมมุติว่าการทำการเลี้ยงของเราหรือว่าการเพาะปลูกของเราที่ผ่านมาเราอาจจะมี pain point ในส่วนนี้แต่เราไม่รู้ตัว
ใช่ใช่ใช่
ในจุดนี้ที่เราเป็นจุดโหว่เราก็ปรับตรงนี้ของเราเราก็เหมือนกับว่าเพิ่มศักยภาพของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ที่เขาเรียกอะไรรู้ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อ่ะ แต่ทำให้เรารู้ว่ามีปัญหาเนี่ยสำคัญมากแล้วเราก็ปรับปรุงตัวเอง
อืม
มันก็ต้องมีเครื่องมืออะไรบางอย่างมาวัดเราไง
ครับ
ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะช่วยได้
ครับแล้วที่คุณกรณ์บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำแล้วต่อไปคือถ้าคนมีการใช้เยอะๆหมายถึงว่าเรื่องของตัว เขาเรียกว่าความต้องการจากผู้ใช้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆเราก็จะมีการอัปเดตแล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มให้ตรงกับความต้องการเหมือนเราใช้แอปแล้วเรามีการอัปเดต
พัฒนา อันนี้ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งคือ ที่จริงแพลตฟอร์มผมไม่ได้คิดว่าจะก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวอะไรของข้อมูลแต่จริงๆแล้วแพลตฟอร์มมันสร้างมาเพื่อให้ข้อมูลตรงนี้ ให้เกษตรกรเอาไปใช้ได้มากที่สุดเพราะส่วนใหญ่เกษตรกรบางท่านคิดว่าการใช้แอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มบางตัวให้กับบริษัทใดหนึ่งมันเป็นการสูญเสียข้อมูลของเขา
อ่าอ่า
อันนี้ไม่ใช่นะครับเราปกป้องกันได้ทุกแพลตฟอร์มก็ต้องมีการรักษาข้อมูลให้เป็น
ครับ
ตามกฎหมายอยู่แล้วไม่มี
ครับไม่เป็นไรครับเพราะทุกวันนี้ผมยังโดนมิจฉาชีพโทรมาเลยมันเอาเบอร์จากไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่ต้องกลัวกันแล้วครับทุกคนเดินโดนอย่างเท่าเทียมหมด
เพราะผมเคยเจอไงผมเจอกรณี บางท่านว่าใช้ไปแล้วมันจะเกิดตัวเลขไปโผล่ในโน่นนี่
อ๋อ อ๋อไม่ทันแล้วครับมิจฉาชีพเขาเดี๋ยวนี้เขาทำงานมืออาชีพกว่าเราอีก <laughs> ผมแล้ว
นะใช่นะก็จะประมาณนั้นก็ฝากไว้ว่าการใช้แพลตฟอร์มน่าจะเป็นหรือแอปพลิเคชันอะไรก็ได้มันถ้าคุณเข้าใจมันในหลักการของมันแล้วใช้ประสิทธิภาพมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพด้วยแม้กระทั่งวงการเกษตรเนี่ยผมเอาเทคโนโลยีหรือความแนวคิดจากอุตสาหกรรมมาใส่ไว้ในเกษตรนะครับ
อืม
ซึ่งเกษตรเรามันทำงานแบบสไตล์ ผมไม่ได้ว่าเกษตรกรปัจจุบันไม่
ใช้ ความรู้สึกจับเอาไปจับซะมากกว่าแต่เราไม่ได้เอาเรื่องของตัว
ไม่มีตัวเลขชี้วัดเนาะ
เรื่องของตัวเลขเอามาจับว่าเท่าไหร่ จุดเท่าไหร่
มันมีอย่าง keyword อย่างหนึ่งก็คือคุณอุ้ยก็คือเกษตรแม่นยำ
อ่า
คุณเคยได้ยินจากฝรั่งเขาพูดไหม
อ่าอ่า
จับจริงแต่คุณก็ต้องละเอียดเข้าอีกนะ ว่าตัวเลขตัวนี้มันมาจากอะไรโอเคคุณก็ไปเคลมว่าฉันเลี้ยงกุ้ง FCR ต่ำมาก ADG สูงว่าไป
ต่ำเท่าไหร่
ต่ำเท่าไหร่แล้ว how to ล่ะและละเอียดตอนไหนคุณทำละเอียดขนาดไหนคุณลดอาหารตอนไหนคุณไปเพิ่มอาหารช่วงไหนคุณมีเส้นอะไรบอกฉันไหม
อืม อืม
อะไรเงี้ยผมจะให้เกษตรกรหน้าใหม่เนี่ยมาคุยกันด้วยข้อมูลละเอียดขึ้น
ครับผมว่าสำคัญมากคือการที่เอาตัวเนี้ยมาจับให้เป็นตัวเลขเพราะว่าไม่ใช่ไม่สำคัญเพราะว่า FCR ลดไป 1.0.1
มันคือต้นทุนนะ
ต้นทุนต่างกันขนาดมหาศาลนะมันสำคัญมากนะในการที่จะจับทุกอย่างเป็นตัวเลข
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่ผมจะให้เกษตรกร
นะฮะ
ปัจจุบันหรือใครจะปรับปรุงตัวเองเนี่ยมาคุยเรื่องละเอียดแบบนี้แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันลดต้นทุนจริงๆอย่าเพิ่งไปพูดว่าทำตามเขาทำเขาแล้วลดต้นทุนแต่คุณก็ต้องมาวัดตัวเองก่อนว่าคุณอยู่ณ
ครับ
baseline อะไรด้วยตัวเลขอะไรอยู่แล้วคุณก็ไปพัฒนาตัวเองว่า
อืม
ลดอาหารด้วยตัวคุยกันเชิงข้อมูลเนาะอาจจะวิชาการแต่ด้วยความที่ว่าโลกมันแข่งขันอ่ะคุณคิดว่าไง
นะ ใช่ใช่ทุกวันนี้คือโลกมัน
อย่างคุณอ้างเมื่อกี้เรื่องจีนเนี่ย เขาอาจจะพัฒนาอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่าเชิงลึกอะไรเงี้ยรู้เขารู้เราแต่เรายังไม่พัฒนาตัวเองมันก็ไม่น่าจะได้
ไม่ อ่า ครับ
อืม
ครับเอาโอเคมาในส่วนนี้ที่เราพัฒนามาแล้วเรื่องของตัวค่าธรรมเนียมการใช้
อืม อ๋อ
อะไรอันเนี้ยคนทำอ่ะคุณเราทำเราก็หวังในเรื่องของตัวเราต้องมีเรื่องของตัวรายได้
อ๋อ business ใช่ไหม business
in business ในมุม business ว่าเรื่องของตัวค่าธรรมเนียมอะไรใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค อ๋อตัวแพลตฟอร์มจริงๆมันเป็นระยะเริ่มต้นอยู่เราก็เขาเรียกว่าโฆษณาแล้วกันเนาะมันก็คือยังใช้ฟรีอยู่บางโมดูลบางส่วนบาง
อ่า ครับ
feature จะใช้ฟรีอยู่สมัครแล้วก็ใช้ฟรี1ปีอะไรเงี้ยตอนนึง
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้ในตอนนี้ก็คือ1บัญชีคุณสมัครไปคุณก็อย่างคุณมีบ่อกุ้งอยู่10บ่อคุณก็ใช้ฟรีได้1ปี
อืม
แต่บางฟังก์ชันก็จะโดนตัดไปนิดหน่อย
อ่า
แต่พื้นฐานแน่นอนมันใช้ได้ครบครับ
ครับก็คือพื้นฐานใช้ได้ครบแต่ถ้าคุณอยากจะได้แบบ feature เพิ่มก็คือเหมือนกับเราไปก็เหมือนเราใช้แอปเนี่ยแหละแอปฟรีก็คือจะได้เท่านี้แต่ถ้าคุณจะเอาเป็น
ครับ advance ขึ้น ครับ
Pro License ได้ทุกอย่างก็จะมีค่าธรรมเนียมแพงไหมครับคุณกรณ์
ใช่ ค่าธรรม อ๋ออยู่ที่499บาท
ต่อปี
ต่อบ่อต่อปี
ต่อบอร์ดต่อปี
บ่อคุณเล็กคุณใหญ่ก็ช่าง
อืม
อยู่ที่499บาท
ก็คือบอร์ดละ500ต่อปีเหมือนจ้าง
คิดกลมๆกลมๆ
เหมือนจ้างนักวิชาการเพิ่มหรือว่าอะไรนะระบบ
โอ้ถ้าคุณเลี้ยงผมไปคิดอยู่นะ
AI ไปเทียบแบบเป็นถ้าเทียบแบบมูลค่าของความสำเร็จ
0.01 เท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณเนี้ยผมว่ามันน้อยนิดแต่ทำให้คุณมีทำงานมีประสิทธิภาพขึ้นอ่ะ
ของ เออ ถูกก็ยังถูกกว่าค่า Netflix รายปีนะ
ใช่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  บางท่านอาจจะใช่เทียบค่าเน็ตค่าอะไรเราจ่ายเยอะแยะกว่านี้อีก
อ่า
อันนี้คือส่วนค่าธรรมเนียมแต่จริงๆแล้วมันมีให้ฟรีใช้เราก็ทดลองใช้ไปก่อน
ครับ อืมครับผมสุดท้ายครับคุณกรณ์ มีอะไรเพิ่มเติมหรือจะฝากบ้างครับในส่วนของตัวADEQNIC แพลตฟอร์ม
จริงๆก็เอาตรงๆคืออยากให้ใช้เลยล่ะ
อืมอืม
ได้ใช้แล้วเพราะเราคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่ เราสร้างสมประสบการณ์ผมเป็นเกษตรกรด้วยนะครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่ามาโฆษณาแล้วเป็นพ่อค้าเนี่ย
อืมอืม
เราเป็นเกษตรกรเราใช้เองแล้วเรารู้สึกว่ามันปลดล็อกบางอย่าง
อ่า
ในการเพิ่มประสิทธิภาพ productivity อะไรของวงการเกษตร โดยเฉพาะประมงเนี่ยที่เราใช้มาแล้ว เราลองดูครับเพราะว่าเครื่องมือพวกนี้มันอยู่ที่ mindset เราจะเปิดใช้ไหม
ใช่ใช่
มันก็จะเห็นบางอย่างว่าที่เรามีปัญหาอยู่ทุกวันนี้จริงๆมันมีอยู่ที่ซ่อนอยู่เราก็จะรู้วิธีแก้ได้เองตัวแพลตฟอร์มหรือข้อมูลเนี่ย
อืม
มันจะบอกคุณเราเองว่าเราจะแก้อะไร
อืม ครับ
มันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งแต่คุณก็ต้องใช้และคุณก็ต้องเข้าใจ กระบวนการคุณเองด้วย
อืม
นะครับ
ขอบคุณมากที่ทำตัวแพลตฟอร์มเข้ามา มันต้องเอา mindset จากคนที่ อยู่ใน business อื่นอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยพอเห็นในเรื่องของตัวจุดแข็งนั้นเพื่อจะเอามาปรับใช้ในส่วนของตัวเกษตรเพราะว่าเราจะได้พัฒนาขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ที่จริงผมก็จะพูดเชิงลึกหลายอย่างแต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นคอนเทนต์หน้าเนาะอาจจะมาพูดได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวตามไป
เพื่อเพราะอาจจะมีเรื่องอีกอื่นบางเรื่องที่แบบคนบางคนเกษตรกรบางท่านอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงๆวันนี้เอาแค่ภาพกว้างๆเห็นว่าแพลตฟอร์มผมมันมีความสามารถยังไงแล้วก็ฝากใช้ด้วยนะครับ
อืม ครับที่
ADEQNIC IoT Platform Search ได้เลยครับ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแปะในส่วนของตัวลิงก์ให้
ลิงก์ได้เลยครับ
โอเคครับผมวันนี้
ใช้ง่ายมีแค่เมลแล้วสมัครได้แล้วครับ
โอเคครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณกรณ์มากในส่วนของตัวข้อมูลของตัว
ครับ
ADEQNIC Platform เรื่องของอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตรวมถึงอาจจะ
ลดต้นทุนได้ด้วยนะ
ลดต้นทุนได้ด้วยนะครับผม
เห็นตัวเลขบางอย่างได้ครับ
โอเคครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณกรณ์มากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ